ไม่มีพ่อ ได้หมดไม่ได้เป็นความลับอะไร ดังนั้นต่อให้ผมติดคุกเนี่ย ลูกผม4คนก็ยังจะเติบโตมาอย่างมีคุณภาพมากกว่าคนอื่นอีกเป็นล้านคน ถึงแม้เขาจะไม่มีพ่อ ถ้าผมติดคุกลูกชายผมวันนี้อายุ10ขวบ11ขวบ กำลังจะเป็นวัยรุ่น เขาจะไม่ได้คนที่คอยปรึกษาผมจะไม่สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ ลูกคนที่2ของผมเป็นคนที่มีศักยภาพมากแก่นแก้ว แต่ฉลาดหัวไว วันนี้เขาอายุ8ปี นะครับถ้าผมติดคุกไป ผมคงจะไม่ได้มีโอกาสดึงศักยภาพของเขาออกมาให้ได้มากกว่านี้ คนที่3ของผม ยังเด็กอยู่ผมจะไม่ได้สอนเขาเตะฟุตบอล คนที่4เพิ่ง8เดือน9เดือนผมจะไม่ได้สอนให้เขาขี่จักรยาน แต่ถ้าถามว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มมหาศาล กับเส้นทางที่เราเลือก ถ้าคนที่มีต้นทุนทางสังคมอย่างผม ไม่ทำ และหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สังคมไทยมันเดินทางมาถึงนี่ก็คือคนที่มีต้นทุนทางสังคมไม่กล้ายืนยันสิ่งที่ถูกต้อง สังคมมันถึงเป็นอย่างนี้ ดังนั้นถ้าผมไม่ยืนยันอีกคนมันใครจะไปยืนยันอ่ะ นะดังนั้นถ้าคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นการทำลายล้างสังคมเอาผมติดคุกเลย ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผมทำคือการทำลายสังคมคือการทำให้ประเทศแตกแยกเอาผมติดคุกเลยแต่ถ้าคุณมีความฝันเหมือนกับผม อยากให้สังคมไทยเป็นประชาธิปไตย อยากให้สังคมไทยเป็นนิติรัฐทุกคนเท่าเทียมกันต่อหน้ากฎหมาย ถ้าอยากให้สังคมไทยลดความเหลื่อมล้ำ คนมีแบ่งคนจนบ้าง ถ้าอยากให้สังคมไทยไม่มีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกคุณกับผมฝันเหมือนกัน ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ลงทุนสิ ลงทุนด้วยต้นทุนทางสังคมที่คุณมีประกาศจุดยืนของคุณสิลุกขึ้นต่อสู้ร่วมกันสิเพราะถ้าคุณไม่ทำคุณกำลังทิ้งภาระนี้ให้ลูกหลานคุณทำ ถ้าทุกคนไม่ทำมันจะไม่เกิดขึ้นและลูกหลานของคุณก็จะอยู่ในสังคมที่เฮงซวยอย่างนี้ต่อไป ดังนั้นถ้าไม่มีคนทำเลยไม่มีใครกล้ายืนยันในสิ่งที่ถูกต้องเลย การเปลี่ยนแปลงก็จะไม่เกิดขึ้น ที่เรามาถึงตรงนี้เพราะคนที่มีต้นทุนทางสังคมขี้ขลาด ไม่กล้าแสดงจุดยืนทางการเมืองที่ถูกต้อง ผมไม่เป็นคนอย่างนั้น
มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
แม่ สามแม่หนูจะโพสต์แล้ววันนั้นได้บอกแม่ไหม
บอกแม่ว่าเนี่ยจะโพสต์นะแม่เพราะหนูรู้สึกว่ามันต้องโพสต์แล้วแหละ
แล้วแม่บอกว่าอะไรคะ
แม่ตอบ
แม่บอกว่า
อะไร
แม่ก็จะบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าต่อไปมันจะมีอะไรเกิดขึ้น
แม่ถามเขาแล้ว
ถาม คือทุกอย่างอ่ะมันต้องมี ต้องเกิดอ่ะ
เออ
ก็ถามเขาว่ายอมรับได้ไหมทำได้ไหมเขาบอกได้หนูตัดสินใจแล้วเราบอกได้ถ้างั้นแม่ก็โอเคเป็นอะไรก็
นั่นคือสิทธิเสรีภาพที่แม่เขาถามลูกเขา
ใช่
แม่เขาถามลูกเขาแล้วว่าเอาละถ้าลูกโพสต์ปุ๊บ
อืม
ลูกรู้ใช่ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาบอกเขารับได้แม่ก็เลยไม่ห้ามลูกเลย ปกติแม่เป็นคนสนใจเรื่องการเมืองอยู่แล้วหรือเปล่า
เคารพเขา จริงๆเรื่องการเมืองก็ ไม่ค่อยอยากยุ่งนะ
นี่ไง
อืม
ไม่ค่อยอยากยุ่งนะในของเรานะไม่ชอบยุ่ง
แต่ทุกวันนี้ไปการเมืองก็เพราะไปดูแลลูกกลัวลูกจะเป็นอะไรไป
ดูแลลูกใช
โอ้แม่เอ้ย
่
เออเพราะสองคนนี้ก็สนิทกันมาก
เยกัส การเมืองวันนี้ มันทำให้หนูไม่เหลืออาชีพที่หนูเป็นมาตั้งแต่เด็กๆหนูก็อยากจะทำ
ก็ยังจะทำค่ะ ก็รู้สึกว่า ก็เราอยากเราพูดเราออกมาพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งแล้วอะเหมือนแบบตัดความเป็นดาราทิ้งไปแล้วตอนนี้คือแค่อยากพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่งเราอาจจะมีเสียงที่ดังกว่าคนอื่นเขาแต่คือมันถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องพูดอะค่ะ
อืม
สิ่งที่หนูอยากจะพูดณวันนี้พี่ขออยู่เรื่องเดียวอย่าไปแตะต้องนะหนูอยากจะพูดเรื่องอะไร
จริงๆที่อยากพูดก็คือยังย้ำเรื่องข้อเรียกร้องของเราอยู่ดี 3ข้อค่ะว่าจริงๆมันเป็นไปได้ค่ะถ้าเปิดใจที่จะรับฟังกันจริงๆแล้วการรู้สึกว่าจริงๆแล้วคนในประเทศนี้การคิดต่างมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยอะแต่
สามข้อ
อืม
แค่ให้พูดกันดีๆพูดกันด้วยความเข้าใจหรือเปิดใจที่จะรับฟังกันหน่อยอะไรเงี้ยแค่นี้พอแล้วคือคนที่เห็นต่างมาด่าหนูหนูไม่ว่านะ
ค่ะ
แต่หนูอยากให้แบบอย่างน้อยถ้าคำพูดที่หนูกลับไปหาเขาว่าถ้าเขาแบบแม้แต่เปิดใจหรืออ่านอะไรสักนิดนึงอ่ะหนูจะดีใจมากๆเลยแต่ไม่ต้องเห็นด้วยกับหนู
ค่ะ
100% ก็ได้แค่รับฟังบ้างคือแค่นี้พอใจแล้วค่ะ
ค่ะ สำหรับความเห็นโฟกัสอะคิดว่าข้อไหนใน3ข้อที่เราเรียกร้องกันอยู่ข้อไหนที่ทางรัฐบาลน่าจะทำได้ก่อนเลย
ก็ลุงตู่ออกไป
<laughs>
ข้อแรกเลยลุงตู่
ค่ะ
ข้อแรกเลย
ออกไป
ค่ะ
คือลุงตู่ออกไป
ค่ะ
แต่ข่าวเบรกแรกบอกลุงตู่ไม่ออก
<laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นข้อที่น่าจะทำได้ง่ายสุดแล้ว
ทำไมถึงต้องลุงตู่ออกไปลูก
ก็ลุงตู่เขามาจากไหนอะคะ <laughs> ลุงตู่หนูบอกตรงลุงตู่คะด้วยความเคารพนะคะลุงตู่คะเป็นทหารดีแล้วค่ะลุงตู่ต้องเป็นทหาร
เขา
อย่าเป็นนายกค่ะเป็นทหาร
นั่นแหละอยู่ที่ความคิดหนูเป็นอย่างนี้ว่าโอเคสามข้อเรียกร้องคือหนึ่งจะต้องมีการนายกจะต้องเปลี่ยนคน
ลาออก
ค่ะ
คือจะต้องลุงตู่ออกไปอย่างที่หนูพูดกันนั่นแหละ
มา
ใช่
อืม
สองคือแก้ไขรัฐธรรมนูญสามปฏิรูปสถาบัน
แก้ไขรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อืม
นะฮะทั้งสามข้อนี้คือสิ่งที่หนูเรียกร้องมาตลอด
ใช่ค่ะเรียกร้องมาตลอด